สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยบนเครือข่าย มาตรฐานความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน เนื่องจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นระบบเครือข่ายสาธารณะ คนสามารถเข้าถึงและใช้งานได้อย่างไม่จำกัด ทำให้มีกลุ่มผู้ใช้บางคนที่มีเป้าหมายแตกต่างจากกลุ่มทั่วไป เช่น ต้องการขัดขวางหรือทำลายระบบไม่ให้ใช้งาน ได้ ลักลอบขโมยข้อมูล หรือล้วงความลับทางราชการ ดังนั้นระบบคอมพิวเตอร์ทุกระบบจำเป็นต้องมีมาตรการความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน เช่น โปรแกรมป้องกันไวรัส การล็อกเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นมาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งเหล่านี้จะเป็นการป้องกันความปลอดภัย ซึ่งมีความหลากหลายวิธีให้เลือกใช้ได้อย่างตามความเหมาะสม ความปลอดภัยบนสภาพแวดล้อม เป็นลักษณะทางกายภาพที่มองเห็นด้วยตา ความปลอดภัยชนิดนี้จะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อม และภาพรวมขององค์กรเป็นสำคัญ ซึ่งประกอบด้วย 1. ห้องศูนย์บริการคอมพิวเตอร์ จะต้องปิดประตูและใส่กลอนเสมอ 2. การจัดวางสายเคเบิลต่างๆ จะต้องมิดชิดและเรียบร้อย 3. เครื่องปรับอากาศควรปรับให้มีอุณหภูมิเย็นในระดับพอเหมาะ เพราะความร้อนเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่ออายุการใช้งานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ความปลอดภัยด้านการปฏิบัติงาน เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดระดับความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลของบุคคลต่างๆ ภายในองค์กรตามนโยบายที่ผู้บริหารสูงกำหนด เช่น องค์กรขนาดใหญ่ที่มีพนักงานจำนวนมาก จะต้องมีการกำหนดระดับการเข้าใช้งานของผู้ใช้แต่ละฝ่าย เช่น ฝ่ายขายจะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลเงินเดือนของฝ่ายการเงิน ผู้จัดการฝ่ายการเงินสามารถเข้าถึงข้อมูลของฝ่ายอื่นๆได้ แต่อาจมีข้อจำกัดคือสามารถเรียกดูข้อมูลได้อย่างเพียงอย่างเดียว แต่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลอื่นได้ การตรวจเฝ้าระวัง ผู้บริหารเครือข่ายจำเป็นต้องมีมาตรการหรือการตรวจตราเฝ้าระวังเพื่อมิให้ระบบคอมพิวเตอร์ถูกทำลายหรือถูกขโมย การกำหนดสิทธิการใช้งาน เนื่องจากระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อนุญาตให้ผู้ใช้มากกว่าหนึ่งคนสามารถเข้าถึงทรัพยากรที่มีอยู่ในระบบ เช่น ไฟล์ เครื่องพิมพ์ ซึ่งทำให้ต้องมีการกำหนดสิทธิการใช้งานทรัพยากรบนเครือข่าย โดยการกำหนดสิทธิการใช้งานนั้นๆ จะกำหนดโดยผู้บริหารเครือข่าย จะพิจารณาปัจจัยสองอย่างคือ ใคร และอย่างไร โดยที่ใครหมายถึงควรกำหนดสิทธิการใช้งานให้ใครบ้าง อย่างไรนะคะ ก็คือเมื่อได้รับสิทธิ์ในการใช้งานแล้ว จะกำหนดบุคคลนั้นๆ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างไร เช่น การอ่านได้อย่างเดียว สามารถเขียนหรือบันทึกได้ การป้องกันไวรัส ไวรัสคอมพิวเตอร์เป็นโปรแกรมขนาดเล็กที่เข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำให้คอมพิวเตอร์เกิดปัญหาต่างๆ ซึ่งจะเกิดปัญหาร้ายแรงมากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับไวรัสคอมพิวเตอร์แต่ละชนิด ไวรัสบางชนิดก็ไม่ได้มุ่งร้ายต่อข้อมูล แต่เพียงแค่สร้างความยุ่งยากและความลำบากให้กับผู้ใช้งาน วิธีการโจมตีระบบนะคะ การโจมตีระบบเครือข่ายมีความเป็นไปได้เสมอ โดยเฉพาะเครือข่ายที่มีการเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายภายนอกหรืออินเทอร์เน็ต ซึ่งมีวิธีการโจมตีอยู่คือ 1. การโจมตีเพื่อเจาะระบบ 2. การโจมตีเพื่อปฏิเสธการให้บริการ 3. การโจมตีแบบไม่ระบุเป้าหมาย 1. การโจมตีเพื่อเจาะระบบเป็นการมุ่งโจมตีเป้าหมายที่มีการระบุไว้อย่างชัดเจน เช่น การเจาะระบบเพื่อเข้าสู่ระบบเครือข่ายภายในให้ได้มาซึ่งข้อมูลความลับ ซึ่งเป็นการเจาะระบบได้แล้วจะทำการคัดลอกข้อมูล เปลี่ยนแปลงข้อมูล และทำลายข้อมูล รวมถึงติดตั้งโปรแกรมไม่พึงประสงค์เพื่อให้เข้าไปทำลายข้อมูลภายในให้เกิดความเสียหาย 2. การโจมตีเพื่อปฏิเสธให้บริการ เป็นการโจมตีเพื่อให้คอมพิวเตอร์หรือระบบเครือข่ายหยุดการตอบสนองงานใดๆ เช่น หากเซิร์ฟเวอร์ถูกโจมตีด้วย DOS แล้วจะอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถให้บริการทรัพยากรใดๆได้ 3. การโจมตีแบบไม่ระบุเป้าหมาย เป็นการโจมตีแบบที่แพร่กระจายแบบอัตโนมัติไปทั่วเครือข่ายโดยมีจุดประสงค์ร้าย โดยการแพร่การโจมตีที่ไม่เจาะจงเป็นการส่งอีเมลที่แนบไวรัสไปกับคอมพิวเตอร์กระจายไปทั่วอีเมล หากมีการเปิดอีเมลขึ้นและไม่มีการป้องกันระบบเครือข่ายที่ดีพอ ก็จะทำให้ไวรัสนั้นสามารถแพร่กระจายไปยังเครือข่ายภายในองค์กรหรือคอมพิวเตอร์ได้ทันที เทคนิคการเข้ารหัสข้อมูลและการถอดรหัสข้อมูล การเข้ารหัสข้อมูลก่อนที่จะส่งไปยังปลายทาง หากปลายทางได้รับข้อมูลและไม่มีรหัสถอดข้อมูล ก็จะไม่สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้งานได้ ซึ่งเทคนิควิธีต่างๆที่ใช้สำหรับการเข้ารหัสและถอดรหัสข้อมูลนี้เรียกว่าคริปโตกราฟ โดยแนวคิดพื้นฐานของคริปโตกราฟีก็คือจะจัดการข้อมูลข่าวสารนี้อย่างไรเพื่อให้อ่านไม่ออกหรือไม่รู้เรื่อง คำศัพท์เกี่ยวกับคริปโตกราฟี คริปโตกราฟีเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ได้รวมหลักการและกรรมวิธีของการแปรรูปข่าวสารต้นฉบับไปอยู่ในรูปแบบข่าวสารที่รับการเข้ารหัส และการนำข่าวสารนี้ไปใช้งาน จะต้องได้รับการแปรรูปใหม่ เพื่อให้กลับมาเป็นข่าวสารเหมือนต้นฉบับ ดังนั้นหากผู้รับได้ข้อมูลไปและไม่มีโปรแกรมถอดรหัส ก็จะไม่สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้งานได้ค่ะ วิธีเข้ารหัสด้วยวิธีต่างๆ ประยุกต์โดยการเขียนโปรแกรมนะคะสำหรับเทคนิคหรือแนวทางในการเข้ารหัสข้อมูล เพื่อแปลง Plain Text ไปเป็น Cipher Text สามารถแบ่งออกเป็น 2 เทคนิคดังนี้คือค่ะ 1. เทคนิคการแทนที่ และ 2 เทคนิคการสับเปลี่ยนค่ะ เทคนิคการแทนที่นะคะ การเข้ารหัสด้วยวิธีการแทนที่ แบบ monoalphabetic นะคะ เป็นเทคนิคการเข้ารหัสข้อมูลอย่างง่าย โดยใช้วิธีการแทนที่ข้อความหรืออักขระเดิม ให้เป็นอีกข้อความหรืออักขระหนึ่ง ซึ่งได้มีการจับคู่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กล่าวคือ แต่ละตัวอักขระและของ plain text นะคะ จะมีการจับคู่กับตัวอักษรที่ผ่านการ cipher ค่ะ 2. การเข้ารหัสด้วยวิธีการแทนที่แบบ polyalphabetic นะคะ วิธีการคือจะมีคีย์เข้ามาเกี่ยวข้องและจะใช้เมทริกเข้ามาช่วย ตัวอย่างเช่นนะคะกำหนดคีย์ให้เป็นคำว่า Computer Science นะคะ ในการเข้ารหัสให้ถูกที่ตัวอักษรแต่ละตัวใน plain text เพื่อนำไปเทียบกับคีย์ว่าตรงกับคีย์ใด ตัวเช่นตัวแรกของ plain text คืออักษร T โดยที่ T จะตรงกับ T อักษร C ใหญ่นะคะ ดังนั้น ก็จะไปยังคอลัมน์ T ใหญ่ แถวที่ C ใหญ่ ก็จะได้ตัวอักษรที่ผ่านการเข้ารหัสคือตัว V ใหญ่ค่ะ เทคนิคการสับเปลี่ยนนะคะ เป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพดีกว่า สามารถแก้ไขปัญหาการซ้ำซ้อนของตัวอักษรรวมกัน ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ 1. การเข้ารหัสด้วยวิธีการสับเปลี่ยนแบบ Reference นะคะ เป็นการเข้ารหัสอย่างง่าย โดยจะเข้ารหัสในลักษณะ round by round หรืออาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิธีซิกแซกนะคะก็ได้ค่ะ 2. การเข้ารหัสด้วยวิธีการสับเปลี่ยนแบบคอลัมน์ เป็นวิธีเข้ารหัสที่มีประสิทธิภาพวิธีหนึ่ง โดยจะใช้ร่วมกับคีย์ที่กำหนดขึ้น เช่น คอมพิวเตอร์เป็นคีย์และด้วยคีย์ที่กำหนดขึ้นมานี้จะต้องไม่มีตัวอักษรใดที่ซ้ำกันเลย การใช้เทคนิคการเข้ารหัสด้วยวิธีนี้ จะทำให้ตัวอักษรเดียวกันเมื่อผ่านการเข้ารหัสแล้ว จะไม่มีการซ้ำกัน ทำให้ถอดรหัสได้ยากค่ะ การเข้ารหัสกุญแจสาธารณะนะคะ การเข้ารหัสกุญแจสาธารณะมีด้วยกันสองลักษณะคือ การเข้ารหัสแบบซิมเมตริก และการเข้ารหัสแบบอะซิมเมตริกนะคะ หรือเรียกว่าการเข้ารหัสกุญแจสาธารณะค่ะ การเข้ารหัสแบบซิมเมตริกนะคะ เป็นการใช้อัลกอริทึมหรือกุญแจในการเข้ารหัสดอกเดียวกัน ทั้งฝ่ายรับและฝ่ายส่ง วิธีนี้ทั้งผู้รับและผู้ส่งข้อความจะทราบคีย์ที่เหมือนกันทั้งสองฝ่ายในการรับหรือส่งข้อความ ซึ่งหากมีขโมยนำกุญแจดอกนี้ไปได้ ก็สามารถถอดรหัสข้อมูลของเราได้ค่ะ การเข้ารหัสแบบอะซิมเมตริกนะคะ ใช้แนวคิดของการมีคีย์เป็นคู่ๆที่สามารถเข้าและถอดรหัสของกันได้ และการเข้ากันประกอบไปด้วยกุญแจสองดอก คือกุญแจสาธารณะ ใช้สำหรับการเข้ารหัสกุญแจส่วนตัว ใช้สำหรับการถอดรหัส ที่สำคัญกุญแจที่เข้ารหัสจะนำมาถอดรหัสไม่ได้ ซึ่ง Public Key จะแจกจ่ายไปยังบุคคลต่างๆที่ต้องการสื่อสาร ส่วน Private Key จะเก็บข้อมูลส่วนตัวไม่เผยแพร่ให้กับใครค่ะ ลายเซ็นดิจิตอลใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ช่วยยืนยันตัวจดหมายว่าส่งมาจากผู้ส่งนั้นจริง ใช้หลักการในการเปลี่ยนข้อความทั้งหมดให้เหลือเพียงข้อความสั้นๆ เรียกว่า Message Digest ซึ่งจะถูกสร้างขึ้นด้วยกระบวนการเข้ารหัสยอดนิยมที่เรียกว่า One Way Hash Transition จะใช้ Message Digest นะคะนี้ในการเข้ารหัสเพื่อเป็นลายเซ็นดิจิตอล โดยจะแจก Public Key ไปยังผู้ที่ต้องการติดต่อค่ะ กระบวนการสร้างและลงลายเซ็นดิจิตอลนะคะ 1. นำเอาข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต้นฉบับ ที่จะส่งไปนั้นมาผ่านกระบวนการทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าฟังก์ชันย่อยข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สั้น เช่นเดียวกับการเข้ารหัสข้อมูลอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งข้อมูลจะอ่านได้ไม่รู้เรื่อง จากนั้นก็นำข้อมูลดังกล่าวมาทำการเข้ารหัสอีกที 2. การทำการเข้ารหัสด้วยกุญแจส่วนตัวของผู้ส่ง เรียกขั้นตอนนี้ว่า Digital Signature 3. ส่ง digital signature นะคะ ไปพร้อมกับข้อมูลต้นฉบับตามที่ระบุในข้อ 1 เมื่อผู้รับก็จะตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นถูกแก้ไข ระหว่างทางหรือไม่ โดยนำข้อมูล ต้นฉบับที่ได้รับมาผ่านกระบวนการย่อยด้วยฟังก์ชันย่อยของข้อมูล จะได้ข้อมูลที่ย่อยแล้ว เช่นเดียวกับการคายข้อมูลที่ถูกบีบอัดอยู่ 4. นำ digital signature มาทำการถอดรหัสด้วยกุญแจสาธารณะของผู้ส่ง ก็จะได้ข้อมูลที่ย่อยแล้วอีกอันหนึ่ง จากนั้นเปรียบเทียบข้อมูลที่ย่อยแล้ว ที่อยู่ในข้อ 3 และข้อ 4 ถ้าข้อมูลเหมือนกัน ก็จะแสดงว่าข้อมูลไม่ได้ถูกการแก้ไขระหว่างการส่งค่ะ
หลักการทำงานของลายเซ็นดิจิทัล การตรวจสอบลายเซ็นดิจิทัล เช่น พิมต้องการส่งข้อความไปให้แอน พิมก็นำข้อความที่ต้องการส่งมาคำนวณหา message ดิจิทัล ของข้อความ พิมนำ message ดิจิทัลที่ได้มาเข้ารหัสด้วยคีย์ส่วนตัวของพิมจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นลายเซ็นดิจิทัล พิมส่งข้อความต้นฉบับที่ไม่ได้เข้ารหัสพร้อมกับลายเซ็นดิจิทัลของตนเองไปให้แอน เมื่อแอนได้รับข้อความก็จะนำคีย์สาธารณะของพิม มาถอดรหัสลายเซ็นดิจิทัล ของพิมได้ออกมาเป็น message ดิจิทัลที่พิมคำนวณไว้ PGP เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับเข้ารหัสและถอดรหัส โดยใช้หลักของกุญแจสาธารณะมาใช้งานสนับสนุน อัลกอริทึมที่ใช้สำหรับการเข้ารหัสหลายชนิด ใช้สำหรับวิธีการเข้ารหัสแบบอะซิมเมตริกหรือเข้ารหัส แบบกุญแจสาธารณะ และการเข้ารหัสแบบซิม เมตริกด้วย มีอัลกอริทึมซึ่งเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในด้านการเข้ารหัสความปลอดภัย ไฟร์วอลล์ ในปัจจุบันองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการจากภายในองค์กรสู่อินเทอร์เน็ต เช่น การเข้าใช้งานเว็บไซต์ การรับส่งอีเมล หรือการให้บริการจากภายนอกเข้าสู่ภายในองค์กร เช่น การให้บริการเว็บไซต์ การให้บริการรับส่งอีเมล หรือการให้บริการ ระบบงานต่างๆ ที่สามารถเข้าใช้งานได้จากภายนอกองค์กร ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้ข้อมูลหรือเครื่อง แม่ข่ายที่ให้บริการต่างๆ มีความเสี่ยงที่จะถูกขโมยข้อมูล หรือทำลายระบบงานต่างๆภายในองค์กร อุปกรณ์ที่จะมีหน้าที่มาควบคุมการเข้าออกในระบบเครือข่ายให้เป็นไปตามนโยบายที่ผู้ดูแลระบบได้กำหนดไว้ก็คืออุปกรณ์ไฟร์วอลล์ ประเภทของไฟร์วอลล์ ไฟร์วอลล์สามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือ ซอฟต์แวร์ไฟร์วอลล์และ ฮาร์ดแวร์ไฟร์วอลล์ ซอฟต์แวร์ไฟร์วอลล์เป็นโปรแกรมไฟร์วอลล์ที่ต้องมีการติดตั้งลงบนเครื่อง PC หรือบนเครื่องแม่ข่าย ซึ่ง ซอฟต์แวร์ไฟร์วอลล์มีให้เลือกใช้งานทั้งแบบฟรีที่เป็น Open Source เช่น IP Hybrid IP Code และแบบมีการคิดค่า Linux 2 ฮาร์ดแวร์ไฟร์วอลล์เป็นไฟร์วอลล์ที่มีประสิทธิภาพการทำงานที่เร็วกว่าซอฟต์แวร์ไฟร์วอลล์ เนื่องจากฮาร์ดแวร์ไฟร์วอลล์มีการประมวลผลโดยใช้ CHIP ซึ่งปัจจุบันมีการรวมความสามารถหลาย ๆ อย่างเข้ามาในอุปกรณ์ประเภทฮาร์ดแวร์ไฟร์วอลล์ ไฟร์วอลล์ใช้สำหรับป้องกันผู้บุกรุกบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงระบบเครือข่ายส่วนบุคคล แต่ต้องการมุ่งโจมตีหรือประสงค์ร้ายต่อระบบอุปกรณ์ไฟร์วอลล์ อาจเป็นเราเตอร์ เกตเวย์ หรือคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งซอฟต์แวร์ไฟร์วอลล์ซึ่งทำหน้าที่ตรวจสอบติดตามแพ็กเกจที่เข้าออกระบบเพื่อป้องกันการเข้าถึงเครือข่าย หน้าที่ของไฟร์วอลล์จะอนุญาตให้ผู้มีสิทธิ์หรือมีบัตรผ่านเท่านั้นที่จะเข้าถึงเครือข่ายทั้งสองฝั่ง การทำงานของไฟร์วอลล์ การทำงานของไฟร์วอลล์จะแบ่งเป็น 3 ประเภทก็คือ Packet Filter จะทำงานในระบบชั้นสื่อสารเน็ตเวิร์กปกติหมายถึงเราเตอร์ที่สามารถทำการโปรแกรมเพื่อกลั่นกรองหมายเลข IP หรือหมายเลขพอร์ต TCP ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายและรวดเร็ว ข้อดีข้อเสียของ Packet Filter ข้อดีก็คือไม่ขึ้นกับแอปพลิเคชัน มีความเร็วสูง รองรับการขยายตัวได้ดี ข้อเสีย บางโปรโตคอลไม่เหมาะสมกับการใช้ Packet Filtering เช่น FTP ความปลอดภัยต่ำ Proxy Server หรือ Application Gateway จะทำงานในระบบชั้นสื่อสารแอปพลิเคชัน ซึ่งการทำงานมีความซับซ้อนกว่าแบบ Packet Filter มาก โดย Proxy Server คือคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งซอฟต์แวร์ Proxy Server ทำหน้าที่เสมือนนายประตูของเครือข่ายภายใน โดยทุกๆ Transaction ของเครือข่ายภายนอกที่มีการร้องขอเข้ามายังเครือข่ายภายใน จะต้องผ่าน Proxy Server เสมอ และจะมีการเก็บรายละเอียดของข้อมูลลง Log File เพื่อให้ผู้ดูแลระบบสามารถนำไปใช้ตรวจสอบในภายหลัง แต่การทำงานของ Proxy Server มีความล่าช้า เนื่องจากจะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลของแต่ละแอปพลิเคชันที่ได้มีการร้องขอข้อมูลจากภายในเครือข่าย ข้อดี ข้อเสียของ Proxy Server หรือ Application Gateway ข้อดีก็คือมีความปลอดภัยสูง รู้จักข้อมูลในระดับแอปพลิเคชัน ข้อเสียมีประสิทธิภาพต่ำ แต่ละการบริการมักจะต้องมีการโปรเซสเซอร์ของตัวเอง สามารถขยายตัวได้ยาก Stateful Firewall ได้ถูกออกแบบมาเพื่อกำจัดข้อจำกัดของทั้ง Packet Filtering Firewall และ Application Firewall ในเรื่องของความปลอดภัยและความเร็ว ซึ่ง Stateful Firewall สามารถกำจัดข้อจำกัดเหล่านี้ได้ทั้งหมด โดยหลักการทำงานก็คือจะมีการจำ State ของแต่ละ Session ที่เกิดขึ้นว่า Sound คุยกับ Destination อะไร โดยจะเก็บไว้ใน State Table ถ้ามี Sound หรือ Destination อื่นเข้ามาสวมรอยก็จะไม่สามารถทำได้ ซึ่งจะทำให้เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันที่ดีขึ้น และรองรับการทำงานเซอร์วิสที่หลากหลายต่างๆ ได้ทั้ง TCP และ UDP ข้อดีข้อเสียของ Stateful Firewall ก็คือข้อดีใช้งานง่าย เพราะถูกออกแบบมาทำหน้าที่ Firewall โดยเฉพาะประสิทธิภาพสูง ข้อเสียก็คือราคาแพง มีความเสี่ยงต่อการถูกเจาะระบบในระดับ OSI ที่ตัว Firewall ติดตั้ง ผู้ใช้จำเป็นต้องอาศัย ผู้ผลิตค่อนข้างมาก โดยเฉพาะ Firewall ประเภท Network Appliance คือเป็นทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ค่ะสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย บนระบบเครือข่าย ในวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ